มันเอาปืนไม่แก้วยางอยู่น้ำรถมันนั่นน่ะแต่ว่าจะยางเฮ็ดหยัง ที่มันมีใครแน่ เรื่องรถนั่น ว่ามันอีหลานของนี่ไง ขึ้นไปมันบ่มันอยู่สูงๆเนาะ บัดเมียขึ้นก็เลยว่าก็เลยบอกมันก็เลยคิดว่า ต้องมีแปดแปดนี่ไปใส่ใส่แต่ว่าสี่ตัวมันได้แล้ว
สี่ตัวนี่เป็นทะเบียนรถแล้ว
นะ ทะเบียนรถมันสี่ตัว
9175
9157 มันออก
ตัว 9157
เออ เอามีแปดแล้วคนแม่คือว่ามีแปดเด้ว่าซั่น ของตัวยังใส่เนาะซั่นก็ว่า คือกินแค่ฝันให้ฝัน ถ้าจังสี่มันผัดโพโซนเด้ค่ะมันท่วมคือฝันสารใครอยู่เด้คือมันไปสื่อสารใครอยู่เด้
ผมคือจังไปซื้อสัตว์ที่
มัน อันเปิดบ้าน
ไปสู้กันที่เนาะ
มานอนเบิ่งเลขเนาะ นอนเบิ่งอันฮอดอันเลขท้ายมันเลขท้าย อันสองตัวสามตัวไหมเลขท้ายน่ะ
อืม
บัดก็เลยรับ ผมเนี่ยขึ้นเฮ็ดเลขล่างอัน31พอว่าแม่งว่ากูคือฝันโตคักแท้ว่ะ ไอ้กันคักแท้ เออหัวเลย อัน ฟังสองสามมื้อปัดฝันว่าอีท้องใส่อันเสี่ยวเสียให้ข่อยแหม
ฝันอีก
เออบางอันไปจังหันได้ถามแม่ใหญ่อยู่แม่ใหญ่ใส่อะไรจักปีซั่น นุ่งเสียได้ลายสีชมพูมันเสียแถวแหม
อืม
มันมุงมามันสิแก้ให้ข่อยแหมมันจะเสียให้ข่อยเอาก็คือฝัน สั่น ข่อยได้เอาอันเลข43มื้อนั้น
ซื้อตามอายุบ่ หรือ
อายุตัว
อายุ43 ปีบ่
มัน43ปีมัน ถ้าข่อยก็เลยว่ามันมาก้องแต่ว่าเสียก็เป็นสีข่อยก็ตีไปทั่วทีมแล้วเนาะคนหนึ่งอยากซื้อแหม
อืม
ก็สิตีไปโลดตัว
43นี่ฝันเห็นไอ้ท้องใสบ่
มันเห็นท้องใสว่ามันแต่มันเอาเสียมาให้ข่อย แล้วก็เลยเสียมาให้ข่อย แล้วไม่ใหญ่ท่านไปวัดหมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ยบอกไปตามวัดพระบ้านนี่ก่อนว่าไปวัดสองมื้อ
อืม
ท้องใสเกิดพ.ศ. เท่าไหร่ไม่ใหญ่ เพิ่นว่า สองหยังวะ
ก็แสดงว่างวดนี้ฝันสองเทือแล้วเทือแรกฝันว่าได้ขี่รถคันนั้นทะเบียน19157
อืม
บัดที่นี่มาฝันเห็นนั่น หลานในบ้านนี่ ซื้อตามอายุเขา43 ปี
ก็คืออายุมันแค่นี้ ว่า
เอาปานนั้นเหรอบ่ฮะ
ฮะ เอาคนก็บอกคนกับ42
สงสัย
ที่ใส่กับตอนปีนี้ก็40
อืม
43แล้วก็สอ24 25เอามันเป็น43เอา
ก็24
24
พศ
งวดก่อนมันหันออก24เนาะ
มันออก42
42บ่
42กับอัน593ออกน้ำกัน
ที่บ้านฝันว่าผู้ใดละยิ่งกว่าคน มันได้รักเอาดึงเอาอายุผัวมัน
อืม
42มันได้ถือ งวดว่าหันฝันเห็นเฮียนยาฝันเห็นยาอยู่เฮียนฝันบ่ซื้ออันบ้านเลขที่เพิ่นไปซื้ออายุเพิ่นบัด ที่บ้านเพิ่นออกบ้านเลขที่
อืม งวดนี้ก็สิบ่ออกอีกว่านี่กันฝันเข้ามาทุกงวดอยู่เข้ามาหลายงวดเดี๋ยวนี้นี่แม่นบ่ป้าป่าถึงมาจากงวดแล้วเนี่ย
เอาแต่ระยะนี้มันได้ถือเลขเขาก็ถือ
บ่
แต่กี้แต่คุณ มันก็ถือแค่4เที่ย5เที่ยติดต่อกันแล้วมาวัดตรงหันเด้
เอาลองเบิ่งน้ำความฝันป้าป่าเด้อครับเด้อเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขึ้น รถกระบะนะครับรถกระบะทะเบียน9157ลูกเขยเพิ่นก็หาซื้อไว้หมดแล้วซื้อไว้ บ่ต่ำดอกแต่30-40ใบแล้ว9157ทะเบียนรถนะครับตัดเอาน้ำเด้อ แล้วก็ฝันเห็นผู้หญิงนะครับหลานอยู่ในบ้านเดียวกัน อายุ43ปีนะครับ เอาคันตัดมันก็สิ ตัดที่เป็นตัวใดเนี่ย คันตัดทะเบียนรถก็เป็น91 15
เจ็ด
57
เจ็ดเก้าเอาไปตัวเนาะ
มันก็97ตัดออกไปหลายก็สิหลายเลยนะ เอาตัวใดมักตัวใดก็ ลงทุนเอาแต่ว่าส่วนมากเนี่ยคนสิมักตัวไปไปเอ็นพีเดีย9157ก็สิมัก57เนาะ
อืม
ส่วนมากคนสิมักจั่งซั่นนะ พี่น้องท่านผู้ชมก็ซื้อเบิ่งนะครับเด้อเสียงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลป้าซื้อไว้แล้วเด้อนะครับ157เพิ่นซื้อไว้เต็มเลย157นี่รถคันนี้ออกเทื่อนึงแล้ว
โอ้ยออกไปเสียไปแล้ว
ออกเที่ยวนั่นก็สิจำได้นี่ลูกเขยเพิ่นถือ20ใบ ได้เงิน 80,000 บ่เที่ยวนั้น
อืม
ได้เงิน 80,000 ถือ20ใบ ถือ157เลยตรงๆไปถือเลขท้าย3ตัวหมุน2เทื่อเนาะ
ไม่ใช่ให้เลขหาให้มันถือ มันถือเลขอีหยังฮะ
ถือเลขท้ายหมุน3หมุน2เที่ยวนั่นล่ะ
เออ
157ในเงิน 80,000 เลี้ยงโต๊ะจีนกุ๊บเทียบ <laughs> งวดนี้ป้าป่าเพิ่นก็อาจจะถูกมีโชคนำทะเบียนรถก็เป็นได้เด้อพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โชคกันมาน้ำกันครับ